Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผู้ติดตามผมครบ 10,000 คนเมื่อไหร่ ผมจะมาแจกเหรียญฟรีทันทีเป็นการสุ่มแจกนะครับผม ช่อง Feecrypto มาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องจุดกลับตัวหรือจุดทำกำไรของกราฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่ากราฟเนี่ยนะครับก็จะ ขึ้นหรือขึ้นลงนะครับ เหมือนเป็น wave นะครับ เหมือนเป็นแบบคลื่นนะครับมันเป็นแบบคลื่นทะเลอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะครับเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นลงขึ้นลงเหมือนคลื่นหรืออาจจะเหมือนขั้นบันไดอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีจุดบ่งบอกว่าเฮ้ยจุดไหนเนี่ยมันคือจุดสูงสุดของช่วงเวลานั้นๆ หรือจุดต่ำสุดของช่วงเวลานั้นๆนะครับผม และจุดไหนเป็นจุดที่ควรเข้าซื้อ หรือจุดไหนเป็นจุดที่ควรขายนะครับผม อันนี้ผมจะมาบอกใน จุดซื้อหรือจุดขายใน short term นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาบอกอย่างแรกเลยก็คือการหา divergent นะครับผม divergent ก็คือการขัดแย้งของราคาหรือจุดกลับตัวนั่นเองนะครับผม เช่นเมื่อราคาลง จุด divergent จุดไหนนะครับ ก็คือ จะเป็นจุดที่ทำให้ราคาขึ้นนั่นเอง หรือเมื่อราคาขึ้นมาสูงนะครับ จุดไหนจะเป็นจุด bearish divergence หรือจุดที่จุดกลับตัวที่ทำให้กราฟกลับลงมานั่นเองนะครับผมDivergence ก็คือจุดกลับตัวนั่นเองนะครับผม และอีกศาสตร์หนึ่งก็คือเรื่องของแท่งเทียนนะครับผมว่าแท่งไหนเป็นจุดกลับตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองมาดู time frame 4 ชั่วโมง ในเหรียญ CVC นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยสมมติเราดูกราฟอยู่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองหา divergence ให้ดูนะครับ ว่าจุดไหนนะครับ divergence โอเค ผมเจอแล้วนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ ผมจะหา bullish divergence นะครับผมแบบผมเอาแบบ บ้านๆง่ายๆนะครับผม ก็คือราคาต่ำลงแต่โมเมนตัมสูงขึ้นนะครับ จุดนี้นะครับ ภาพนี้นะครับ ดูนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ ก็คือราคาต่ำลงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกศรเนี่ย2จุดนี้ต่ำลงนะครับ แต่โมเมนตัมสูงขึ้นนะครับ คือตรงไหนนะครับ ก็ผมมาดูที่ MACD นะครับ ผมปรากฏว่า MACD สูงขึ้นนะครับ ภูเขาไอ้ก้อนนี้มันสูงขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แปลว่าอะไร เราเจอ bullish divergence นะครับ จุดเข้าซื้อคือจุดไหนก็คือจุดนี้นะครับ บริเวณนี้เราก็ตีไปเลยครับ สักบริเวณนี้เราไม่ต้องแบบเอาเป๊ะมากนะครับ ผมแบบบ้านๆง่าย ๆนะครับ ก็คือจุดบริเวณนี้เราดูเป็นบริเวณแล้วกันนะครับ ผมจะได้ง่าย ๆ แบบไม่ต้องไป fix อะไรมากมายนะครับ ผมหลุดก็แค่ cut loss แค่นั้นเอง หลุดจุดนี้ก็แค่ cut loss นะครับ ประมาณนี้นะครับอาจจะ cut loss ใต้แถวนี้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันก็กลับตัวจริง ๆ หรือเปล่า เมื่อมันเกิด bullish divergence นะครับ ก็ปรากฏว่าอ้าวราคาก็มีการขึ้นไปสูงขึ้นแบบนี้โอ้โดยประมาณนี่ก็เกือบ 60%เลยนะครับ มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ หรือถ้าจะเอาแบบใน short term ล่ะ ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เราลองวัดดูก็สัก 40%โอ้ก็เยอะเหมือนกัน หรือเอาสักเท่านี้ ก็สัก 18%ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ bullish divergence นะครับ รวมทั้งมันเป็นทั้ง RSI ด้วยหรือเปล่านะครับ เราก็ลองมาดูนะครับ ลองตีดูซินะครับRSI ก็ยกสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าเห็นชัดเจนก็คือใน MACD นั่นเองภูเขาแต่ละลูกเนี่ย ลูกนี้กับลูกนี้นะครับ ลูกนี้ต่ำกว่าชัดเจนนะครับ มองว่าโมเมนตัมกับราคามันสวนทางกันนั่นเอง นี่ก็คือ bullish divergence นะครับ ผมก็เป็นการหาจุดเข้าจุดหนึ่งที่สำคัญในตลาดนั่นเองนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ของผมที่เอามาให้ดูนะครับแนวเราลองหาอีกซินะครับ ผมก็เจออีกแล้วนะครับ ตรงไหนเอ่ย ราคาต่ำลงแต่โมเมนตัมสูงขึ้นนะครับ ตรงไหนเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าผมเห็นแล้วนะ ก็คือตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ราคาต่ำลงชัดเจนนะครับ ส่วนโมเมนตัมเป็นยังไงอ้าวสูงขึ้นชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วจุดไหนล่ะ ก็เราเลือกเป็นบริเวณแหละครับ ผมแบบง่ายๆนะครับผมแบบไม่ได้มีพื้นฐานอะไรแบบแน่นเป๊ะทฤษฎีแล้วใครก็ทักมาอยู่นั่นแหละเนี่ยนะครับแหมนะครับ ก็ช่างเขานะครับ โอเคนะครับ <laughs> ไปต่อกันเลยนะครับ ปรากฏว่าเกิดการกลับตัวไหมนะครับ เกิดไส้เทียนด้วยนะครับผมไส้เทียนในการกลับตัวแบบนี้นะครับผมแบบนี้แท่งแบบโดจิโดจินะครับ แท่งแบบก้างปลาแบบเหลวแหลกนะครับ แบบว่าเป็นไส้แห้งๆนะครับแหมแห้งเหมือนผมเลยนะครับแหมผมก็ผอมเกินไปนะครับเนี่ยแบบไหนแบบนี้เนี่ยครับเป็นไส้โดจิแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ บวกกับนะครับ bullish divergence นะครับ มันก็เลย confirm สุดๆไปเลยว่า จะไปแน่กูไปแน่กูไม่รอแล้วนะครับแหม ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นไปเลยนะครับผม ประมาณ 70% เห็นไหมครับ หรือเอาอย่างต่ำก็สัก 30% ก็ถือว่า เยอะทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆเยอะทีเดียวเลย ผมถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็หาจุดเข้าแบบนี้นะครับผมสำหรับ bullish divergence นะครับผม เดี๋ยวเรามาหา bearish divergence บ้างนะครับ bearish คือแบบไหนก็ ตรงข้ามกับ bullish นะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ตรงไหนเอ่ย ผมก็เจอแล้วนะครับ ก็คืออะไรราคาสูงขึ้นแต่โมเมนตัมต่ำลงกลับกันนะครับ มองภาพกลับกัน ราคาสูงขึ้นอยู่ตรงไหนเอ่ยผมก็ได้เจอแล้วนะครับ บริเวณนี้ ราคาสูงขึ้นนะ ขึ้นจริงไหมก็สูงขึ้นจริง แล้วโมเมนตัมล่ะต่ำลงไหมนะครับ ก็ต่ำลงจริงๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับไหน เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเกิดจุดกลับตัวไหมนะครับ บวกกับแท่งเทียนเป็นไส้แห้งๆนะมันเป็นแบบเป็นก้างนะครับแหมแห้งผอมกระหล่องนะครับ ก็เกิดการร่วงลงมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ราคาก็ร่วงลงมาเป็น downtrend อย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับ downtrend ยาวเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับแล้วก็ตีกรอบได้เลยเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราจะหาจุดกลับตัวตรงไหนก็เป็น bullish divergence ไงก็บริเวณนี้เอา นี่นะครับ จุดกลับตัวซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้ว อันนี้เป็น bearish นี้เป็น bullish นะครับเป็นจุดกลับตัวนั่นเองใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ที่ผมจะมาให้ดู โอเคแล้วตรงไหนอีกเป็น bearish บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาหากันนะครับ bearish divergence ก็คืออะไรราคาสูงขึ้นโมเมนตัมสวนทางกันนะครับ ตรงไหนเอ่ย ผมก็เพิ่งหาเจอนะครับ ก็บริเวณนี้ไงนะครับผม high 2 high high มีการยกสูงขึ้นนะครับ แต่โมเมนตัมนะครับต่ำลงนะภูเขาต่ำลงนะครับ เตี้ยลง เตี้ยลง เตี้ยลงนะครับภูเขานะฮะ RSI ก็ ต่ำลงชัดเจน ปรากฏว่า bearish divergence พร้อมไส้ก้างปลาแห้งๆนะครับเป็นไส้แห้งๆนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือจุดขายนั่นเองนะครับ หรือถ้าจุดซื้อก็คือนะครับ จุดที่เกิด bullish divergence พร้อมไส้ก้างปลาแห้งๆนะครับผม เป็นแบบ มุมมองของผมนะครับ ผมใช้ ความคิดง่ายๆ แบบบ้านๆแบบ นะครับ ผมไม่ได้มีทฤษฎีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการหาจุดเข้าจุดออกสำหรับ bullish หรือ bearish divergence เพื่อนๆก็เอาพื้นฐานแค่นี้นะครับ ลองไปหัดดูดูก่อน ลองไปหัดดูย้อนหลังว่าเออมันตรงจริงไหมอะไรแบบนี้จริงไหมนะครับ ลองไปหัดวาดดูนะครับแล้วมันขึ้นอยู่กับการลองฝึกดูนะครับ ฝึกอ่านกราฟ ลองฝึกดูกราฟนะครับ ไม่มีใครที่จะเป็นเลยในไม่กี่วันนะครับ ผมก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ กว่าจะ กว่าจะอ่านเป็นกว่าจะดูเป็นอย่างนี้ครับ หลายๆอย่างก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับ ถึงจะทำให้เพื่อนๆมีกำไรได้ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองนะครับไปทำการบ้านกันด้วยนะครับว่าวิธีที่ผมบอกไปเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า ซึ่งอาจจะมีอีกหลายคนที่เขาอธิบายได้ละเอียดกว่าผมนะครับ ซึ่งผมอธิบายแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะครับตามสไตล์ของผมนะครับ ก็ผมไม่ได้มีทฤษฎีเยอะแยะอะไรมากมาย ก็ให้เพื่อนๆไปดูแค่นี้ดูก่อนนะครับผมแล้วก็หัดทำท่านี้ให้มันได้สักก่อน ให้มันแบบว่าชินซะก่อนแล้วเราค่อยขยับไปทีละขั้นทีละขั้นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงมุมมองการมาแนะนำเรื่องการดูจุดกลับตัว divergent ในมุมมองของผมเท่านั้นนะครับ ผมอาจจะบอกผิดหรือบอกถูก เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลย ผมอาจจะอธิบายได้แบบว่าไม่ได้เป็นทางการอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขานะครับ อันนี้มันก็เป็นแบบแนวทางของผมที่ผมเทรดอยู่นะครับ ยังไงก็ผมมาสร้างสีสันให้เพื่อนๆจะได้ไม่เครียดนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหัดทำการบ้านได้นะครับ จะได้มีตังค์ในการเทรดนะครับ แล้วก็อย่าลืมหาจุด stop loss ให้ดีวางแผนด้วยนะครับในการเทรดนะครับ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย